สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เซ็นใบหย่าเมียแล้ว สมรักษ์ คำสิงห์ อดีตนักมวยดัง ยอมรับเซ็นใบหย่าเมียได้สองเดือน จากกระแสข่าวที่มีสาววัย สิบเจ็ด ปี อ้างว่าสมรักษ์ คำสิงห์กระทำอนาจารล่าสุดตกใจซ้ำสอง สมรักษ์หย่าอดีตเมียฟ้าผ่า เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนไปทั่วโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้ หลังมีข่าวอดีตนักมวยโอลิมปิกชื่อดัง พาสาว สิบเจ็ด ปี เข้าโรงแรม หลังได้ไปเจอกันที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ซึ่งงานนี้ทางด้านสมรักษ์ คำสิงห์ก็ได้ออกมายอมรับว่าเป็นตนเอง และยืนยันว่าไม่ได้ขืนใจตามที่โดนกล่าวหา ส่วนตอนนี้ตนเองได้มีการตั้งทนายขึ้นมาแล้ว โดยเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกหก สาววัย สิบเจ็ด ปี ได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น อ้างว่าถูกอดีตนักมวยโอลิมปิกชื่อดัง สมรักษ์ คำสิงห์กระทำอนาจาร โดยผู้เสียหายกล่าวว่าได้ไปเที่ยวกับเพื่อน และเจอกับสมรักษ์ คำสิงห์ เลยได้เข้าไปขอถ่ายรูป พอถ่ายเสร็จจะเดินกลับไปที่โต๊ะ แต่ทางสมรักษ์ คำสิงห์ได้จับมือใต้โต๊ะ และบอกให้นั่งอยู่ด้วยกันก่อน ซึ่งตนก็นั่งอยู่ด้วย จนกระทั่งเวลาประมาณ สามนาฬิการ้านปิด ตนจะกลับแล้ว และได้เดินออกมารอเพื่อนที่ลานจอดรถ หน้าร้าน สมรักษ์ คำสิงห์กับบอดี้การ์ดเดินออกมา แล้วได้บอกว่าจะไปส่งที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งตนก็ได้ขึ้นมาด้วย พอไปถึงโรงแรม สมรักษ์ คำสิงห์ได้เดินจูงมือไปบนห้องพัก และพยายามเข้าลวนลามตนเอง แม้พยายามขัดขืน ก็ยังถอดเสื้อผ้าของตนออก จากนั้นเมื่อได้หยุดการกระทำดังกล่าว เลยรีบแชทไปหาเพื่อนผู้ชายเพื่อให้มารับ และไปแจ้งความกันทันที ทั้งนี้ทางด้านสมรักษ์ คำสิงห์ได้ให้สัมภาษณ์ว่ายืนยันว่าไม่ได้ข่มขืน ด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย และนักชกเหรียญทองโอลิมปิก ไม่มีทางทำเช่นนั้นอย่างแน่นอน แต่ยอมรับว่าไปโรงแรมจริง อยู่ในห้อง สองต่อสองด้วยกัน ซึ่งไม่ปฏิเสธว่าผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันสองคนจะเป็นอย่างไร ตามอารมณ์ ซึ่งตนเองก็เมา แต่ยืนยันว่ายังไม่ได้ทำอะไรเสร็จสิ้น พอเรานึกขึ้นได้ว่าเขาบอกตอนที่อยู่ในร้านว่าอายุ สิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้น ซึ่งตอนนั้นคิดว่าเขาอำเล่น เลยถามย้ำอีกที ตอนอยู่ในห้องกับเขา เขาก็บอกว่าอายุ สิบเจ็ด ปี เราเลยหยุดกระทำและไล่ให้เขากลับ ซึ่งพอไล่ไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาออกไปตอนไหน เพราะเมาก็เลยหลับไปเลย โดยไม่คิดว่าจะโดนแอบถ่าย ตอนนี้ได้ตั้งทีมทนายขึ้นมาแล้ว ทุกอย่างให้ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย ล่าสุดทางด้านเพจสรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าว ได้เปิดเผยว่า สมรักษ์ คำสิงห์หย่าเมีย อ้อย สวนีคำสิงห์ ได้สองเดือนเศษแล้ว แต่ไม่ได้บอกใคร ก่อนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ